นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องมารยาทการไหว้นะคะ ค่ะ การไหว้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ คนไทยน่าจะได้รับมาจากประเทศอินเดียค่ะ โอเคค่ะ การไหว้นะคะคือการใช้สองมือของเราประกบกันให้มีลักษณะในรูปดอกบัวตูมอย่างนี้นะคะ เรานะคะทำเพื่อแสดงออกถึงการทักทายหรือการเคารพ นอกจากนี้ยังแสดงออกถึงการขอโทษและการยกย่องด้วยนะคะ
มาถ่ายรูปกัน
อย่าเล่นกันนะคะนักเรียน
คุณครูนักเรียน
ต่อไปนะคะให้นักเรียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมานะคะ ต่อไปเราไปเรียนกันเลยค่ะ การไหว้ของไทยเรานะคะมีอยู่สามระดับด้วยกัน โดยการใช้หัวแม่มือเป็นการแบ่งระดับนะคะ สาลิสา มาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆคนอื่นดูสิ การไหว้ระดับที่หนึ่งนะคะ คือการไหว้พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และโบราณสถานต่างๆนะคะ โดยใช้นิ้วหัวแม่มือ จรดระหว่างคิ้ว นิ้วชี้สัมผัสส่วนบนของหน้าผาก เพราะว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่ควรเคารพสูงสุด การไหว้ระดับที่สองนะคะ คือการไหว้ปู่ย่าตายาย บิดามารดาและครูบาอาจารย์นะคะ เราจะพนมมือใช้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก นิ้วชี้สัมผัสระหว่างคิ้ว มีความหมายคือ บุคคลกลุ่มนี้ เราแสดงความเคารพอย่างสูง รองลงมาจากพระรัตนตรัย เรามาดูการไหว้ระดับที่สามกันนะคะ คือการไหว้บุคคลทั่วไป บุคคลที่มีอายุเท่ากัน หรือบุคคลที่อายุสูงกว่านิดหน่อยค่ะ โดยใช้หัวแม่มือจรดปลายคาง นิ้วชี้สัมผัสบริเวณจมูก แสดงว่าบุคคลกลุ่มนี้ เราควรให้ความเคารพรองลงมาจากบิดามารดา ต่อไปเรามาดูเพื่อนๆทำกันนะคะ นวรัตน์ ไหนเธอลองมาทำให้เพื่อนดูซิ ต้องเริ่มต้นจากการยืนตัวตรง เท้าชิดกัน ค่อยๆไหว้ก้มหัวลง ตำแหน่งนิ้วหัวแม่มือถูกต้องตามตำแหน่งบุคคลที่เราจะไหว้นะคะ จากนั้นค่อยๆปล่อยตัวตรงเหมือนเดิม
แบบนี้ถูกไหมคะคุณครู
ถูกต้องค่ะ อ่านักเรียนไปนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ มีใครสามารถอธิบายได้บ้างคะ ว่าทำไมเราต้องมีการไหว้ด้วย
หนูค่ะ มารยาทไทยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยค่ะ วัฒนธรรมคือการบ่งบอกถึงความเป็นคนไทย ถ้าเราไม่อนุรักษ์แล้วปล่อยให้หายไป ต่อไปในอนาคตเราก็จะไม่รู้ว่าความเป็นไทยคืออะไรค่ะ
เก่งมากค่ะนักเรียนอ่ะปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย โอเคค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องมารยาทไทยการไหว้ไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ